เบิ่งบรรยากาศครับเก็บไปเรื่อยๆ วันที่สิบสองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ งวดสุดท้าย ของปีนี้ คิดว่าครับ มอแล้วครับครึ่งตาแล้วล่ะ โอ้ยจุ่ม บ้านก็ยังหลงเหลือหลายอยู่เอาเอา เก็บแบบสบายใจขนาดได้ ถ่ายจนเมื่อยแล้วยังได้เก็บ อืมเอา คิดว่าคือสิบ่มีไผมาหยาด พิกัดบอกบ่ได้เด้อครับเด้อเก็บเป็นความลับก่อน เอาสารป่าสิแตก
อืม
อืม ต้องเอาสุดปานนั้นก็ได้โอ้จูบตัวนักขนาดปะ ม่วนตอนเก็บนี่แหละครับเก็บเห็ด ตอนหลังครับตอนกินกับบ่เท่าใด ว่าแต่ได้เก็บนะ
อืมจุ่ม
อืม จูบตัวนักคัก เออ
อืม
หวนตุกปุกเลย เฮ้ย อืม ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆครับ เวลามันนี่เที่ยงกว่าๆ อืม
มาแต่เสาแต่เสียวคือบ้านเขาดอก
อืม ซ้ำสิเก็บ จุใจเลยนะเก็บรอบนี้ อยู่ไกลทางพร้อม
อืมจุ่มนี่
เฮ้ยเอ้ย อืมพูนกับแม่นผมจุ่มตัวนั้นอืม
จุ่มจุ่ม
เอ้ย อืม เอา เอาเห็นเบิร์ดทางนั้นมาเลย งัดเป็นงัดเลย นี่ครับยัง ยังอยู่จังสีแหละ ไปเรื่อยๆครับผม สิไปจูมตัวนั้น แล้วก็สิลงไปอีก
เก็บเอาเก็บเอา
โอ้ย
เอาเบิดเจ้าจุ่มมัน
อืม นี่ครับ อืม ดึงได้อยู่ครับบ้าน บ่ต้องเอาแนวจิ้มก็ได้ ถอนขึ้นเลย บ้านแข็ง
อืม
ถ้าแม่นมาแต่เช้าก็สิบ่ทันบ้านปานนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าอาจสิบ่ทันเห็นก็ได้
เห็น
เห็นคือเก่าเนาะ
แต่นี่ก็บ้านบ้านตรงนี้
แต่ว่ามื้ออื่นนี่เรียบร้อย
ยืนเขา
มื้ออื่นนี่เสร็จกระบงกือ เรื่อยๆครับ
อือหือ
อืม โห อืม ไงบงคือกับมากินน้ำแน่เลยปั้นกัน เธอก็เริ่มมาของเธอเลย พวกนี้เขาสิได้กิน
คือมันเหยียบมันบด
จูมมันบ่ จูมสิบ่ค่อยเห็นเด้ ปีใส่แต่ตัวบานก่อนดิ อืม อืมเดี๋ยวให้ปุ่งกือน้ำ พี่พี่จูแมวแนวมางัดเอา